ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ ก็จะมาพาทำเจ้า มิเตอร์วัตต์ amound นะครับ ตัวนี้ ซึ่งผมได้ต่อ ต่อไปแล้ว การต่อไม่ไม่ไม่ยากนะครับ ตัวนี้แต่อันนี้คือเราจะมาทำทำเป็นสำเร็จรูปใส่กล่องใส่อะไรเดินไว้นะครับ อันนี้คือต่อ แค่คร่าวๆนะครับ ไอ้ วัตต์ตัวนี้มันจะวัดบอก บอกโวลต์นะครับ บอกวัตต์ นะครับ บอกแอมป์นะครับ แล้วก็ บอกชั่วโมงนะครับ แล้วก็บอกหน่วย หน่วยการใช้ไฟนะครับเนี่ยผมเมื่อกี้ผมลองเสียบไฟใช้เป็น บางส่วนนะครับ มันก็จะขึ้น หนึ่งจุดสี่ นะครับ <coughs> ไอ้ตัวนี้ การต่อก็ไม่ได้ยุ่งยากครับ ตอนนี้ผมต่อไฟนะครับ อันตรายนิดนึงนะครับ มันก็จะมี มีแผนแผนผังของมันอยู่แล้วนะครับ ลายนิวตันเข้านะครับ ลายเข้าสี่ นิวตันเข้าสามนะครับ แล้วก็ ส่วนเจ้าไอตัวนี้นะครับไอที่ของสายไฟนะครับ ที ซี นะครับเขาเรียก ที ซี นะครับ จับกระแสไฟเวลากระแสไฟเดินก็ต่อขั้วนี้ นะครับ ต่อขั้วหนึ่งนะครับ ลาย ลายต่อขั้วหนึ่งนะครับ แต่ไอที่จริง สายคล้องสายคล้องนี่ตัวนี้มันบอกให้ไปคล้องที่ สายนิวตันนะครับ ตามแผนผังนะครับ เขียนว่านิวตันร้อย นะครับ ไปโหลดนะครับ ที ซี ซี ที อ่าผมพูดผิดอีกแล้ว <laughs> นี่ผมเพิ่งจะมาเห็น ซี ที นะครับ กับกระแส การต่อก็มันก็จะมีคู่มือของมันมาอยู่แล้วนะครับ แต่มัน มันอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะมันเป็น ภาษา ภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับ โฟกัสโฟกัส นี่นะครับ ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ มันเป็นแค่จอ อุ้ยขอโทษครับ เป็นแค่จอแสดงผลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายวัดอุณหภูมินะครับ ในกล่องมามาก็มีแค่นี้ครับ มีคู่มือมาหนึ่งอัน แล้วก็มีตัว KWS-AC สามศูนย์หนึ่ง นะครับ ชื่อชื่อมันนะครับ แล้วก็มี ซี ที คล้องนะครับ ตัวหนึ่ง ร้อยแอมป์นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ามันตั้งค่าได้ ตั้งค่าโวลต์เกิน ตั้งค่าวัตต์เกิน ตั้งค่าแอมป์เกินได้นะครับ แต่ดูแล้วมันก็ <coughs> ไม่มีประโยชน์ครับ มันมันแค่ตั้ง ตั้งว่าไม่ให้แอมป์เกินนี่ แล้วก็วัตต์ไม่ให้เกินนี่ มันทำหน้าที่ได้แค่ ส่งเสียงร้องเฉยๆครับ มันไม่มีหน้าที่ไปตัดอะไร มันแค่ส่งเสียง ร้องเตือนเบาๆ ตีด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 เบาๆนะครับ ในตัวของมัน ผมถือว่าไม่จำเป็น ไม่ต้องไปตั้งอะไรนะครับ ก็เราก็ต่อไว้เพื่อใช้งาน ว่าดูโวลต์ดูวัตต์ดูแอมป์ว่าวันหนึ่งเราใช้ไฟไปเท่าไหร่ นะครับ ก็อุณหภูมิก็อุณหภูมิปัจจุบันมันก็จะโชว์ขึ้นมา สามสิบห้า นะครับ วันนี้ อากาศไม่ร้อนมากครับวันนี้ บางคนสอบถามมาว่า ตั้งค่ายังไงอะไรเงี้ย ผมว่าไม่จำเป็นนะครับ ที่จะไปตั้งค่า นะครับ เอาไว้แค่ดูการแสดงผล หรือว่าใครอยากจะตั้งค่า ก็ บอกคร่าวๆแล้วกันครับ กดเมนูแช่ไว้นะครับ นี่ครับ มันจะบอกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ไฟเกิน ถ้าเราจะมาเลื่อนมาลงมาที่แอมนะครับ เราก็ double click นะครับ เหมือนคอม คลิกทีๆนะครับ ตึ๊บๆ นะฮะ อ่าโอ้ มันกลับไปแล้วครับเอากดแช่ใหม่ครับ นี่ครับ สมมุติว่าเราจะมาแอม กดอย่างนี้ สมมุติว่าเราจะมาที่ชั่วโมง เราก็กด double click นะครับ มันก็จะเลื่อนลงมา ก็จะเลื่อนลงมาตามนี้นะครับ ลงมา สมมุติว่าเราจะตั้งวัตต์ เราจะตั้งที่หน่วยไหน เราก็คลิก M หนึ่งที M หนึ่งที มันก็จะเลื่อนนะครับ ตัวหนังสือก็จะเลื่อนไปนะครับ M หนึ่งที มันก็จะเลื่อนไป สมมติว่าเราจะใส่จำนวนตัวเลข เราก็กดข้างบนนะครับ หนึ่ง หนึ่งก็คือหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ มันจะมีหลักทศนิยม ถ้าเราเอาอย่างนี้ปุ๊บ เราก็กดเมนูค้างไว้นะครับ นี่ครับ มันก็จะกลับไปหน้าหลัก เราจะรู้ได้ไงว่าตั้งไว้ยังไง ก็กดเวลาอยู่หน้าหลักนะครับ ก็กดเลื่อน หนึ่งทีนะฮะ มันจะมีโชว์บวกที่เราตั้งไว้เมื่อกี้กับ ไฟเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ มีแค่นี้เองครับ ทีนี้ผมจะกลับเข้าไปแก้อันใหม่ คือผมจะไม่ตั้งอะไรไว้ครับ เกียร์เลขหนึ่งให้กลับไปเหมือนเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับกลับเป็นศูนย์แล้วกด M ค้างไว้นะครับ M ก็คือหมายถึงโหมดนะครับ ทีนี้เราจะลองเอาไฟมาเสียบดู ตอนนี้ผมต่อ ผมคล้องสาย อันนี้สายไฟนะครับผมคล้องแล้วลองเอา ปลั๊กไฟนะครับผมจะใช้เป็น ปลั๊กหัวแหลงตัวนี้นะครับ เสียบ เห็นอะไรไหมครับนี่ฮะ ยี่สิบสี่จุดห้า วัตต์ นะครับ กินกระแสอยู่ร้อยมิลลิแอมป์นะครับ <coughs> นี่ครับการทำงานของมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะ <coughs> ประกอบลงกล่อง นะครับ โดยกล่องผมก็ได้เตรียม ครับผมจะได้ประกอบลงกล่องนะครับ กล่องผมก็ได้เตรียมมาแล้ว ผมไปได้กล่อง <coughs> เครื่องชาร์จแบตเตอรี่เก่านะครับที่มัน พังแล้วนะครับ ไปแกะมาแกะวงจรออกนะครับ คือมันพังมันไหม้นะครับตัวนี้ ผมได้กล่องมาผมก็ อุปกรณ์ <coughs> มีปลั๊ก แบบนี้นะฮะปลั๊กแบบนี้ หาแกะเอาตามเครื่องเก่าๆ มานะครับ ปลั๊กไฟเข้าอันนี้แบบแบบมีฟิวส์นะครับ อันนี้แบบธรรมดา แต่กล่องมันแคบผมจะใช้อันเล็ก อันนี้เก็บไว้ใช้อื่น กล่องผมก็ได้ นี่ฮะผมวาดวาดแล้วก็ เจาะไว้เรียบร้อยนะครับ พัดลมแกะออก ตรงนี้ก็ ใส่ปลั๊กไฟตัวนี้นะฮะ ผมได้ได้เจาะไว้แล้ว ไอ้รูนี้ก็ ปลั๊ก นะฮะเสียบตรงนี้นะฮะ ส่วนตัว วัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับ นี่เจาะ เจาะเก็บริมหน่อยนะครับ เพราะอันเก่ามันก็ เป็น มันเป็นจอเดิมของ ไอ้เจ้าตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ผมก็ได้แกะจอออก เดี๋ยวขวานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะ <coughs> ประกอบลงกล่องนี้เลย เพื่อนำไปใช้เทสอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราจะนำไปใช้งานนะครับ เพื่อความสะดวก ไม่ต้องมาต้องนั่งต่อ คือเอาไปใช้ก็เสียบปลั๊กแล้วก็ เสียบปลั๊กผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายเอาไปใช้ได้หลายที่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะประกอบลงกล่องกันเลยครับ โอเคครับ ก็ได้ต่อสาย เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็ ต่อ ที ซี ไปเลยนะครับ แล้วก็จะเอามา เริ่มประกอบกันเลยนะครับ สอดเข้ารูนี้นะครับ อยู่ที่เราเจาะไว้นี่นะครับ วัดอุณหภูมิแหย่เข้าไปครับ กดเข้าไปเลยครับ เรียบร้อย สวยครับ ครับได้เข้ามาแล้ว ไป เริ่มประกอบกันเลยครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เราก็จะเอาสาย ที ซี ของสายใดสายหนึ่งนะครับ ของ ของไว้อย่างนี้ก็ได้ ก็ตั้งไว้ ค่อยจัดอีกทีนะครับว่า แค่นี้ แค่นี้ก็คือ ใช้งานได้นะครับ กล่องมันจะบางๆหน่อยอ่อนนะครับ เอาปลั๊กก่อน ได้ปลั๊กมาแล้ว ก็เสียบเลยครับ แล้วก็เอาปลั๊กไปเสียบปลั๊กไฟนะครับ ติดมาแล้วครับ อันนี้ เราจะ วัดไฟนะครับ สายบนนะครับ สายบนสายไฟนะครับสายสีแดง เป็นไฟ สายล่างนะครับสายนี้นะครับคือ สายนิวตันนะครับ ใน ในคู่มือมันระบุไว้ ของสาย นิวตันนะครับก็คือสายสายนี้สายที่ไม่มีไฟนะครับอันนี้สายมีไฟครับอันนี้ไม่มีไฟครับผมคล้องถูกแล้ว นะครับ อันนี้ลองเอา ปลั๊กเดิมปลั๊กหัวแรงนะครับ ปลั๊กหัวแรงเสียบนะครับ ก็จะเสียบ นะครับ ก็ขึ้นเท่าเดิมเลยนะครับ ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับ ขึ้นเหมือนเดิมเลยเป๊ะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อันนี้เดี๋ยวหากาว กาวแปะไว้หน่อยนะครับ อันนี้ผมก็จะหากาวแปะไว้หน่อยหนึ่ง นะครับนี่ครับ แค่นี้ครับเสร็จแล้ว วิธีต่อ วัตต์มิเตอร์ แอมป์ นะครับเอาไว้เช็คเครื่องใช้ไฟฟ้าว่า เครื่องใช้ไฟฟ้า ตัวไหน กินไฟเท่าไหร่นะครับ หรือเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับ เมนบ้านนะครับเมนบ้านก็หาปลั๊กให้มันตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา ที ซี ไปซอกไปคล้องที่สายเมนหลักที่เข้าบ้านเลยนะครับ คือ ของภายในบ้านเรานะครับที่มีเบรกเกอร์มีอะไรอยู่นะครับ แล้วก็มันก็จะจำมี มีเวลาการใช้แล้วก็มี ว่าเดือนหนึ่งเราใช้ไฟไปกี่หน่วยอะไรนะครับมันก็จะบอกนะครับบรรทัดสุดท้ายนี้ครับ จะบอก หน่วยนะครับแต่นี้บรรทัดนี้ที่สาม จะบอก เวลานะครับว่าใช้ เวลาไปเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีบอกเฮิร์ตซ์บอก องศานะครับแล้วก็ มีบอกความผิดพลาดของกระแสไฟ ที่มี กระแสอะไรปนเปื้อนเข้ามาอะไรนี่ประมาณนั้นนะครับ นี่ครับการต่อก็มีแค่นี้ครับ นะครับ แล้วแต่ใครจะไปประยุกต์ใช้นะครับผมก็จะเอาไว้ test เวลาผมทำงานอะไร DIY อะไรต่างๆผมก็จะเสียบผ่านตัวนี้แล้วให้ test ให้ดูว่ามันกินไฟเท่าไหร่กินวัตต์เท่าไหร่นะครับ ผมก็จะทำลงกล่องให้มันดูมาตรฐาน ไปเลย เวลาจะยกไปใช้อะไรตรงไหนไปวัดอะไรตรงไหนก็ยกตัวนี้ไปได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรมาก ก็มาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็เหลือแค่ปิดฝา ปิดฝาก็ใช้งานได้แล้วครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะเอาไปแบบทำเป็นมีเบรกเกอร์ปิดเปิดมีสวิตช์ปิดเปิดก็แล้วแต่นะครับ ของผมผมทำแบบเสียบปลั๊กไฟเข้าเลยนะฮะ ส่วนสายไฟที่มาเลี้ยงมาเลี้ยงตัวมันนะฮะสายไฟสองเส้นนี้นะครับ เอาจับชุดนี้ก็ได้นะครับ ชุดขาออกว่ามันจะในตัวมันก็จะได้วัดในตัวไปด้วยว่าตัวมันกินไฟไปเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ผมเอามา เอามาต่อไฟเข้าเลย โดยที่ไม่ผ่าน ซี ที นะครับ เพราะผมอยากจะรู้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนั้นกินไฟเท่าไหร่อย่างละเอียดนะครับ โดยที่ไม่มีตัวนี้เข้าไปไปกินกระแสรวมอยู่ด้วยนะครับ ผมถึงต่ออย่างนี้ เพื่อนๆอยากมาต่ออย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก เอามาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับเผื่อใครๆอาจจะยังไม่เข้าใจ ส่วนสายอุณหภูมิก็ปล่อยไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเจาะรูอะไรออกไปหน่อยก็ได้นะครับ โอเคครับ ยาวอีกแล้วคลิปนี้ <laughs> โอเค เรียบร้อยครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ